มี
เอาไงเอาไงเอาไง มันเหมือนมันยิงกับอีกฝั่งหนึ่งอะเราจะ
ไม่
หรือว่าจะอ้อมทางนี้
ยิงกับมันไหม
Let's check out this area.
เรายัง
หรือว่าจะ
เรายังเลือกได้หลายทาง
ไม่เรายิงกับอีกฝั่งไหมเรายิงไอ้นี่ไปอะเราถ้าสมมติว่านานเกินเราค่อยวิ่ง
เรายิงให้มันไล่มันลงดีกว่า
We're inside the ring.
แล้วถ้าไม่ไหวก็วิ่ง
เรา
Got the positional
อ้อมขึ้นรางไป
เออถ้าไม่วิ่งวิ่งอ้อมใช่ใช่ใช่ยิงมาเลยยิงมาเลย
advantage. Care package touching down. They usually carry rare platforms.
ไม่ใช่มันโดนอีกฝั่งยิง
นี่
Target over there. Enemy spotted.
ไอ้ข้างล่างมี
ใช่ข้างล่างมีตรงที่พี่ปิง
Giving my shields a recharge.
ข้างบนพี่จิบบี้
โล่เลยว่ะ
Target spotted.
ช่างมาเถอะ
ไอตัวข้างล่างที่อยู่หิน นี้ไปไหนแล้วอะ
Let's displace here.
ข้างล่างมัน triple take อะไม่รู้ไปไหนละ ตอนแรกมันอยู่
วงมา
โอเคข้างหลังมีคนไหม
ไม่มี
โอ้ โอเคฉันเติมเลือดก่อน
Taking a moment to recharge my shields.
ปาระเบิดมา
จะมาให้มันปัดเลยให้หมด
ปามาสองลูกอะ
ไอช่วยดูทางไอเคนหน่อย
ดูข้างล่างด้วยนะอย่าดูจากข้างบน
Eating lead.
12 16
มีคนยิงมาจากทางซ้ายยิงหามัน
จังหวะเราก็
วงเราขึ้นข้างบนได้นะเราเข้าข้างบนได้
ไม่วงเราเดี๋ยวเราเข้าทางข้างใน
สบายสบาย
ของเติมที่ไม่ค่อยจะมี
Double timing it.
อยู่
Giving my shields a recharge.
ได้ระวังก็ได้เดี๋ยวยิง
นะเราจะเข้าทางนี้หรือ เราจะเข้าทางนี้
Let's go this way.
ทางนั้นแหละทางนี้ทางนี้ทางนี้ดีกว่า ไม่ทาง
อันตรายนะต้องมีรูให้หลบนะ
ใกล้ดีกว่า
Give me a sec.
อ๋อทางข้างนอกก็ได้ทางนั้น
Recharge my shields.
อ่ะแล้วแต่ได้ ไอบอกเลยว่าไอจะไร้ประโยชน์มากเพราะฉะนั้นไอขอปาแม่งเลยแล้วกัน
Come on in.
ปาไล่ไล่มันไปเลยก็ได้ ไปเลยปะ หรือว่าไง
จะหมายถึงจะเข้ามันเหรอหรือยังไง
อ้อมอ้อมอ้อมทางไกลเลยอ้อมทางไกลเลยไอ้อ้อมทางไกลเลยก็ได้
จะดูของในนี้ก่อนไหมอ่ะแล้วค่อยไปเติม
เออดูก่อนก็ได้
Med kit here. Slow to roll, but they work the best.
โดนบ้า
ไม่โดนเลยแต่มันน่าจะโดดลงโดนอีกทียิงเสียงฝั่งนี้ยิงอ่ะระวังนะ
Let's reposition here.
ถ้าเข้าทางเนี้ย รู้ปะ
มีคนบ่ดูให้
แป๊บนึงดูก่อนตรงนี้มีที่แอบเปล่า เฮ้ยถ้ามีที่แอบก็อยู่นี่ก็ดีกว่าป่าวะ
อยู่นี่ปะหลังนี้ปะได้ปะวะ
เอ้ยอยู่นี่ก็ดี
ต้อง ตรงเชฟ
นี่ปะนี่เนี่ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้หนึ่งคน
ต้องตรงเชฟตรงนั้น
แต่ตรงนั้นถ้าโดนตรงนี้ถ้าโดนยิงอะชิบ
ปาร์ตี้อย่างกับไฟเยอร์
อันติใครเนี่ยบังกะลอหรืออันติจิบต้าวะ
ใช่ ตีจิบบี้
แสดงว่ามันใช้อันติไปแล้วโอเค ข้างในหมดเลยเนี่ย
ใช่
อ้าวไอ้เหี้ยถ้ามันอยู่ข้างนอกกันนี่มึงเข้ามาข้างในไม่ได้มึงตายเลยนะไอ้เหี้ยพวกที่อยู่ข้างนอกอ่ะบอกเลย
เรารอดักยิงเลยปะเอาไงคิดว่าไง
อย่าอย่าอย่า
จะรอดักยิงไงปะเนี่ยเอาปะหรือว่าไง
เออลองไปดูลองไปดูค่อยเดินไปค่อยเดินเราหนี
อันนี้ถามทุกคนก่อน เพราะว่ามันเจ็บหนักเนี่ยนะสาม
ถ้าเราหนีค่อย
ตีอะ
Only two other squads left.
ใช่ใช่
แล้วก็ อามองจากข้างหลังมันมาแล้วมาแล้ว
ข้างหลังหรือข้างไหนเอาข้างหลัง
ขอบคุณ
Mike.
แม่ระวังเติมเติมเติม ปาระเบิดสกัด
ไอ้เหี้ย
Incoming threat. Spot.
ไม่มีเติมแล้ว
Give my shields a recharge.
สุดท้ายแล้ว ระวังคนมันเข้ามา พี่ว่าฝั่งนี้ก็มาแล้วล่ะ
Let's go this way.
ไม่ไปทางนี้มาทางนี้ มาเข้าเลยนะ
Give my shields a recharge.
โอเค
เก็บเติมจากมัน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 
หนึ่งละ
Only one other squad left, friend.
เนี่ย
เก็บเติมจากมันเก็บเติมจากมันมา
เข้าทางโน้นแน่
เอาเก็บเลยเก็บไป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  เฮียมาคนเดียวไอ้สัตว์คนละตีไปแล้วไอ้เฮีย
Give my shields a recharge.
โอเครอแม่งเลย
มาผมดูอยู่ไม่ยังไม่มีใครดักเรา
ๆเมื่อกี้ใครกดแบตไปอ่ะ
เดี๋ยวโยนให้
1 minute. Rings nearby.
ไม่เหลืออะไรเติมแล้ว ฮิวเล็กก็ไม่มีฮิวใหญ่ก็ไม่มี
อ่ะฮิวเล็กฮิวเล็ก
Syringe here.
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว
อ้าวโดนวงบีบตายวะมีคนโดนวงบีบตาย อ้าวแสดงว่าคนไม่ครบอ่ะเนี่
Taking a minute.
ย
One sec.
อ่ะเติมเราเติมกัน เอาอยู่ข้างนอกไอ้สัตว์ควาย
อ้าว อ้าวอะไรวะไอ้เหี้ย what the ปาระเบิดได้ปาระเบิดได้ยินวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
มันอยู่ข้างนอกไงไอ้เหี้ย
งงเลย อะไรวะผมก็งงไงเห็นป่ะมีคนโดนวงบีบตายอ้าวแล้วอะไรวะ คือไม่คือวงบีบเสร็จนานแล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วมันทำอะไรอยู่วะ
You are the Apex Champions.
ไม่มันอยู่ข้างนอกโอเคข้างในมันเข้าไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อเหรออ๋อ
ฝั่งมันเข้าไม่ได้ที่พี่บอกอะถ้ามันโผล่ตรงนั้นมันเข้าไม่ได้นะ
อ๋อ อ๋อจากข้างล่างใช่ไหมไม่มี Pathfinder ดิ
มันออกไม่ได้อะเคนมันไม่ใช่อยู่ข้างล่างมันอยู่ตรง แง่งภูเขาอะมันอยู่ขอบภูเขาอะ